The size of your lips is full นะคะปากนะคะขนาดของปากของคุณนี่อวบอิ่ม and charming แล้วก็ดูมีเสน่ห์เย้ายวนใจนะคะนี่ผู้หญิงผู้หญิงจริงๆนะคะนี่เป็นมุมมองของผู้หญิงบนความเซ็กซี่เล็กๆ <laughs> นะคะถ้าจะไม่เอา charming เอาเซ็กซี่ยิ่งยิ่งโอ้โห <laughs> ยิ่งแบบไปกันใหญ่เลย <laughs> เรามีสำนวนพูดกันเล่นๆนะคะไปกันใหญ่ go กัน big <laughs> แบบพูดกันง่ายๆอะค่ะ go กัน big ไหนคะอ๋อ lips ต้องเป็นพหูพจน์ค่ะเพราะว่าปากต้องมีสองข้างประกบนะคะแต่ size นี่ขนาดไม่ต้อง sizes size เดียวอะไรนะคะอ๋อถ้ามี of นะคะประธานที่อยู่หน้า of คือตัวหลักค่ะนะคะเพราะเป็น size นะคะโอเคนะคะ The physical appearance of Miss Universe is very slender and attractive. โฉมของ Miss Universe นะคะรูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าโฉมของ Miss Universe เนี่ยแบบ slender แล้วก็แสนจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจนะคะ attractive อ๋อเป็นคำเฉพาะค่ะต้องขึ้นเป็นตัวใหญ่เสมอค่ะ Miss Universe เพราะเป็นตำแหน่งไงคะหนึ่งเดียวในโลกานี้นี่ก็เป็นตัวแทนจากฝ่ายหญิงนะคะจะสังเกตไหมคะว่าถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็จะออกมาแนวสวยๆงามๆนะคะเซ็กซี่เซ็กซี่เดี๋ยวขอดูฝ่ายชายบ้างดูเขาจะออกมาแบบไหนอันนี้เอาออกได้ไหมคะได้นะคะ <laughs> อันนี้น่าจะเอ๊ะผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยไม่แน่ใจนะคะ The speed of Formula One is the fastest นะคะความเร็วของรถ Formula One นี่สูงสุดเลยนะคะ the fastest ผู้ชายแน่ๆค่ะ <laughs> เห็นไหมคะว่าบางทีความคิดของความเป็นเพศนี่ก็สะท้อนออกมานะคะสะท้อนออกมาอย่างที่เราไม่รู้ตัวนะคะ Gossiping in the office is inappropriate for your coworkers นะคะการที่นินทาว่าร้ายในที่ทำงานเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเลยที่จะกระทำสำหรับเพื่อนร่วมงานของคุณนะคะสวยงามมากค่ะอันนี้เอ๊ะเดี๋ยวอันอื่นจะไม่ชมเดี๋ยวจะน้อยใจอีกสวยงามทุกข้อนะคะ <laughs> Co-workers นะคะ เพื่อนร่วมงาน อ่า นะคะ ดูอันนี้นิดนึง Sunbathing on Patong Beach in Phuket is a best favorite of tourists. เพราะว่าคงไม่นั่งนอนอาบแดดอยู่แค่คนเดียวนะคะ เหงาตาย <laughs> ใช่ไหมคะ ไม่งั้นก็จะเป็นจุดเด่น ใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องยลชม อยู่แค่คนเดียว ซึ่งในความเป็นจริงเนาะ เวลาไปที่ป่าตอง โอ้หล่าล่า นะคะ <laughs> ผู้หญิงเองยังตื่นตาตื่นใจ verb นี่ไงคะ is <laughs> ค่ะ <laughs> ไหนคะ in Phuket is มันมันครบไหมอะคะ เออ ไม่ครบอะทำไงอะ อ่ะมาทางนี้ครบไหมอะ เอาก็ ทำไงดี Is most favorite ค่ะ ไม่ต้องมี the ค่ะ เพราะว่าเราไม่มีคำนามตามมานะคะ ก็เป็น is most favorite most ขยาย favorite นะคะ ขยาย adjective อีกทีหนึ่ง ค่ะ on ป่าตอง beach ค่ะ ใช้ ไม่ค่ะ เพราะว่าเวลานอนอาบแดดมันต้องนอนบนพื้นทราย นะคะ on ป่าตอง beach เห็นภาพชัดๆเลยค่ะ แต่ถ้าจะบอกว่า at ป่าตอง beach อืม ได้ไหมเอ่ย on ป่าตอง beach at ป่าตอง beach on work สุดค่ะ on work สุด เพราะมันเห็นภาพอะค่ะ มันเห็นภาพ อ่า แล้วก็อันสุดท้าย Watching birds is a favorite activity in bird lover clubs นะคะ การที่ส่องกล้องดูนกเนี่ย เป็นกิจกรรมที่เป็นที่โปรดปรานนะคะ ในชมรมผู้รักนก อันนี้ก็สร้างสรรค์ได้สวยงามค่ะ Bird lover clubs C C L U B Club อะค่ะ Night Club แต่อันนี้ไม่ใช่ Night Club นะคะ Bird Lover Clubs อ่าทีนี้ก็เป็น example ที่สี่นะคะ อันนี้ก็เป็นประธานที่หลากหลายออกไปอีกนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นประธานที่ขึ้นต้นด้วย infinitive phrase นะคะ to อย่างโน้น to อย่างนี้นะคะ จะแปลว่าการที่จะนะคะ การที่จะอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ดูอันแรกเลย To win an enemy's heart is very difficult but worthwhile นะคะ คือการที่จะชนะใจศัตรูสักคนหนึ่งได้เนี่ยมันเป็นเรื่องยาก แต่คุ้มค่านะคะ คุ้มค่า worthwhile แล้วก็ถัดไป To wear shoes inside the house is inappropriate in Thai culture เมื่อกี้เราเจอไปแล้วนะคะ inappropriate การที่จะสวมรองเท้าเข้ามาในบ้านเนี่ยมันไม่เป็นสิ่งที่เหมาะสมเลย เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะคะในในวัฒนธรรมไทย To become a successful leader is very challenging อันนี้มอบให้คุณยิ่งลักษณ์โดยเฉพาะเลยค่ะ <laughs> ว่าการที่จะเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จได้นั้นเป็นเรื่องที่ท้าทายรออยู่ข้างหน้านะคะอ่าให้มาอีกสามโจทย์นะคะ To search ไม่รู้จะ search อะไร To control จะควบคุมอะไร To forget หรือจะลืมอะไรนะคะเดี๋ยวเราสลับกับการ present อีกนะ ได้ไหมคะ ก็จะมี example ที่ห้าซึ่งยังไม่ได้แจกนะคะ ทีนี้ตัวอย่างที่ห้าต่อเนื่องไปเลยนะคะ ระหว่าง infinitive phrase ที่เป็นประธานกับ how to phrase ตรงนี้นะคะ ความหมายใกล้เคียงกันมากนะคะ ถ้าเป็น infinitive phrase จะแปลว่าการที่จะ แต่ถ้าเป็น how to phrase เนี่ยนะคะ จะแปลว่าวิธีการที่จะนะคะ มันจะเห็น process นะคะ เห็นกระบวนการอยู่ในคำว่า how to อ่า อย่างเช่นอันนี้นะคะ ดูตัวอย่าง A How to cope with failure in life is very difficult. วิธีการที่จะรับมือนะคะ หรือว่าตั้งรับกับความผิดหวังความล้มเหลวในชีวิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เป็นเรื่องยากทีเดียว หรือจะเป็นอันที่สอง How to survive in this competitive world is quite hard for the disabled. การที่จะเอาตัวรอดในโลกของการแข่งขันเป็นเรื่องที่หนักสาหัสสำหรับคนพิการ How to invent a flying plane was once imaginary. อันนี้ก็คือวิธีการที่จะสร้างเครื่องบินที่บินได้อย่างที่เห็นเห็นในปัจจุบันนี้นะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของความฝันลมๆแล้งๆนะคะ ครั้งหนึ่งก็คือคำว่า once นะคะ was once imaginary เพราะฉะนั้นอะไรที่เลื่อนลอยนะคะ ไม่ติดอยู่กับความเป็นจริง เราใช้ adjective ตัวนี้ได้เลยนะคะ imaginary เอาละค่ะ ทีนี้ก็กระจาย ทีนี้ใครที่ได้เซตที่สี่เนี่ยมันก็จะมีตัวไกด์บอกนะคะ แต่ใครที่ได้เซตที่ห้าเนี่ยจะไม่มีตัวไกด์บอกเลย ต้องคิดเอง ใครอาสาบ้างคะ
เสียงดังกว่านั้น โอ้โห เดี๋ยวคราวนี้ดังบ้านแตก <laughs> เอ่อของผมนะครับ example five number one how to solve a problem of present children is very difficult and boring. Yeah. <laughs> เปลี่ยนบทเล็กน้อยเพราะว่าน้องเขาบอกว่าจะใช้ try ไม่ค่อยคุ้นใช้ boring ดีกว่า น่าเบื่อหน่ายเหมือนกันครับผม
Adjective ตัวสุดท้ายอะค่ะ work ทั้งสองตัวเลยนะคะ ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ tiring แปลว่าน่าเหนื่อยล้า เหนื่อยล้าหัวใจอะค่ะ ว่าโอ้โห กว่าจะแก้เสร็จ ใช่ไหมคะ แต่ถ้า boring นี่แสนจะน่าเบื่อหน่ายนะคะ ความหมายคนละเฉดกัน แต่ว่า work ทั้งคู่เลยค่ะ เอาถ้าถ้าแรงนี่แหมถ้าถ้าในแง่ของความรู้สึกลึกๆในใจ tiring แรงกว่าค่ะ boring มันแค่น่าเบื่อ แต่ถ้าเหนื่อยล้านี่เข้าไปในหัวจิตหัวใจเลยค่ะ ลึกๆลงไปเลย tiring นะคะ
อ่ะนะครับสำหรับกลุ่มผมก็คือ How to tell someone I love you is so difficult if you don't love him.
นะคะต้องใส่ feeling นิดนึง How to tell someone I love you is so difficult if you don't love him นะคะ ตรงนี้ก็กำลังจะถามอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นความคิดของผู้หญิงไหมคะ ใช่ไหมคะ เป็นความคิดของผู้หญิงนะคะ คนแต่งเป็นของผู้หญิงแต่ผู้ชายมา present นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นโปรดเข้าใจตามนี้ด้วยค่ะ ไม่ไม่มีการเปลี่ยนจุดยืนณที่นี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่สอนไปสอนมาเอ๊ะแต่ไวยากรณ์แตกฉานอย่างอื่นเปลี่ยนไปอีกด้วย
โอเคนะครับอ่า exercise four นะครับ number three to forget this is point love is very hard but worthwhile เมื่ออ่านี่เมื่อกี้เพิ่งเรียนมาก็ใช้เลยนะครับ worthwhile <laughs> โอเคนะครับ ถ้าสำหรับผมนี่น่าจะเป็น very easy นะครับอาจารย์
Exercise four นะคะ ข้อหนึ่ง To search some data in Google is very easy, but sometimes the data may be unacceptable.
ตรงนี้เนี่ยนะคะอาจจะเปลี่ยนไปอีกนิดนึงได้ค่ะ แต่ว่าความหมายจะถ้าบอกว่า unacceptable หมายถึงว่าไม่เป็นที่ยอมรับนะคะ แต่ถ้าบอกว่าข้อมูลที่เรา search จาก Google นี่มันง่าย แต่ว่าบางทีมันไม่สามารถจะเชื่อถือได้ ใช่ไหมคะ ต้องทำเป็น passive voice แล้วแหละ นะคะ may not be trusted นะคะก็จะได้ความหมายที่ตรงไปอีกอันหนึ่ง